สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้พบกันอีกแล้วนะคะ เห็นถุง Sephora อีกแล้วค่ะ ไป Sephora มานะคะ แต่ว่าขอทยอยเปิดทีละอย่างก็แล้วกันเนาะ เพราะว่าจะได้แบบว่าแยก detail กันนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นอะไรเดี๋ยวไปดูกัน นี่ Ultra Violette ค่ะ SPF 50 บวกนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น Skin Screen นะคะ หมายถึงว่าเป็นเซรั่มด้วยนะคะ แล้วก็มี protection นะคะ อย่างที่เห็นก็คือ very high protection UVB แล้วก็ UVA นะคะ broad spectrum นะคะ ตัวนี้ให้มาในปริมาณ 50 ml นะคะ ราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ถ้าจำไม่ผิดนะ 1,350 บาทนะคะนะอันนี้คือ detail กล่องจะออกส้มๆนิดนึงนะคะ ประมาณนี้เนาะ อันนี้ซื้อจาก Sephora นะคะ สาขารังสิตนะ ตัวนี้ expire date อยู่ที่ January อีก 2 ปีนะคะปี 2027 เลยนะคะ ใช้ทันอยู่แล้ว 50 ml เอง <laughs> นะคะ โอเค ตัวนี้นะคะ เคยดูดาราท่านหนึ่งเขาบอกเขาใช้กันแดดที่เป็นสกินแคร์ในตัวนะคะ ก็เลยสนใจแล้วก็เลยไปตามๆนะคะ ตัวนี้นะ นี่ กล่องก็ประมาณนี้นะคะ ตัวนี้ก็เป็น detail นะคะ เป็น detail เกี่ยวกับล็อตผลิตแล้วก็นำเข้า อันนี้ของประเทศอะไรแบบนี้ ของออสเตรเลียนะคะ นี่ ปีที่ผลิตปีที่แล้วนะ ปี 24 โอเค ปี 24 นะคะ นี่ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวมาแกะดูกันดีกว่า เดี๋ยวนะคะ ขอหนีบไมค์แบบนี้ โอเค แกะดูเลย อันนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นขวดแบบนี้เลย เดี๋ยวเก็บกล่องนิดนึง ปึ๊บ นะคะ นี่เลย ขวดจะเป็นสีน้ำเงิน ฝาสีส้มนะคะ dropper สีขาวแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะ ตรงนี้มันจะเป็นนูนๆนิดนึงนะคะ ตัวหนังสือจะนูนๆนิดนึง ขวดเป็นขวดแก้วเลยนะคะ ขวดเป็นขวดแก้วเนาะ ก็ประมาณนี้นะ ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ แต่เขาจะมี expire date แบบชัดเจนมากๆเลยนะคะ ว่าเป็นแบบ อยู่ที่ขวดเลยนะคะ ตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวมาลองเนื้อกันดีกว่าว่าเนื้อผลิตภัณฑ์เป็นแบบไหน แต่ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวขอเล่านิดนึงนะคะ เกี่ยวกับตัวนี้ เดี๋ยวนะ โอเค มาต่อกันนะคะ ด้วยตัวนี้นะ คือทุกคน คือจะบอกว่ากันแดดอะมันสำคัญสำหรับทุกคนอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ทุกคนก็ต้องต่างรู้กันอยู่แล้วนะคะ ว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ควรละเลยเลยนะคะ แล้วก็ บางคนเนี่ยไม่ชอบทาครีมกันแดดเนาะ อันนี้เข้าใจได้ เพราะว่าครีมกันแดดในเมื่อก่อนเนี่ยมันจะเหนียว มันจะเหนอะ มันจะไม่สบายผิว ก็ย่อมไม่มีใครอยากใช้ ใช่ไหมคะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาก็พัฒนาสูตรอะไรต่างๆเนาะ ให้เนื้อมันเป็น fluid บ้าง เนื้อเป็น milk บ้างนะคะ เป็นน้ำนมเนาะ แล้วก็เป็นแบบว่า เป็นโฟมก็มีนะคะ เป็นสเปรย์ก็มีนะคะ ตอนนี้มีหลากหลายให้เราได้เลือกใช้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นใครชอบเนื้อแบบไหนก็ไปลองดูนะคะ สำหรับคนที่ยังรู้สึกแอนตี้กับครีมกันแดดนะคะ ก็อยากให้ลองมาเปิดใจให้กับตัวนี้นะคะ Ultra Violette ตัวนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นเนื้อแบบเซรั่มเลยนะคะ อันนี้ได้ทดลองไปบ้างแล้วนะ รู้สึกสบายผิวมากๆนะคะ แต่ว่า อ่ะ เรามาคุยกันต่อว่า แต่ละคนก็มีประสบการณ์ของการทาครีมกันแดดที่มันแบบ ไม่ค่อยชอบอะไรเงี้ย เราเข้าใจนะ แต่ว่า ต่อไปก็คือ ลองไปเลือกเนื้อที่ตัวเองสามารถใช้ได้ แล้วก็ ลองดูนะคะว่ามันจะเข้ากับเราแบบไหนเนาะ ทีนี้ บางคนทาแล้วมันวอก ทาแล้วมันหน้าขาว ทาแล้วเหนอะหนะไม่สบายผิวอะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่า bias กับ sunscreen มากๆเลย แต่ว่าเดี๋ยวไปลอง เลือกหลายๆผลิตภัณฑ์แล้วลองใช้ดูนะคะว่าตัวไหนเหมาะกับเราละกัน สำหรับ Ultra Violette เนี่ย ถ้าทุกคนได้ลองนะ ทุกคนจะรู้เลยนะคะว่า มันเป็นกันแดดที่มาในรูปแบบเซรั่มที่มันสบายผิวมากๆนะคะ แล้วก็เนื้อมันบางเบามากๆเนาะ ทีนี้ มันอาจจะทำให้เรารักการ ใช้ครีมกันแดดเพิ่มขึ้นก็ได้นะคะ ส่วนกันแดดตัวนี้นะคะ เป็นของออสเตรเลียเนาะ เป็นกันแดดที่พัฒนาสูตรไฮบริดนะทุกคน ซึ่งตรงนี้นะคะมันจะต่างกับครีมกันแดด ทั่วๆไปเนาะ ซึ่งมันจะทาได้ง่ายแล้วก็เป็นมิตรกับทุกสภาพผิวเลยนะคะ บางเบาด้วย แล้วก็มีสารบำรุงนะคะ ให้ผิวเราอะมี ความแข็งแรงนะคะ ให้ผิวเราสวยจากภายในอีกด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ นอกจากเขาจะได้รางวัลต่างๆแล้วนะทุกคน เรายังรู้สึกว่าเวลาใช้แล้วเรารู้สึกสบายผิวมากๆ เราอยากให้ทุกคนลองเปิดใจดูนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะคะว่าเนื้อผลิตภัณฑ์เป็นแบบไหนเนาะ ตัวนี้ก็คร่าวๆประมาณนี้ละกันนะคะ เดี๋ยวเราหมุนให้ดูนี่ หัวเป็น dropper นะคะ นี่ เนื้อมันจะเป็นแบบนี้ ตรงนี้ขวด เนื้อมันจะเป็นสีนี้ ก็สีแบบน้ำนมธรรมดาเลยนะคะ ไม่ได้มีอะไรมาก ไม่ โฟกัสนิดนึง โอเค เดี๋ยวลองให้ดู นี่ เห็นไหมว่าเนื้อมันแบบไม่ได้เหลวเกินไป แล้วก็ไม่ได้หนาหนักด้วยนะคะ ไม่ได้หนา ไม่ได้รู้สึกว่ามันโหครีมครีมอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้แบบขนาดนั้นนะคะ นี่ แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นเป็นเนื้อ fluid อะไรแบบนั้นนะทุกคน เดี๋ยวลองเกลี่ยกันดูนะคะว่าเป็นยังไง นี่ เนื้อมันหนืดหนืดนิดนึง แต่ไม่เยอะนะคะ นี่เห็นไหม แล้วมันจะมีความแบบเงาเงากลืนผิว ไม่วอกไม่อะไรทั้งสิ้น แล้วเนื้อเขาจะมีกลิ่นแบบหอมอ่อนๆนะทุกคนแบบหอมแบบ เหมือนหอม herb อะทุกคน มันไม่ได้หอมดอกไม้ มันหอมแบบพืชพันธุ์อะไรเงี้ย หอมมากทุกคนนะคะ มันจะทิ้งความเงาไว้ที่ผิวเห็นปะ รู้สึกได้เลยว่าผิวแบบสุขภาพดี นี่ นี่ แบบนี้เลยค่ะทุกคน นี่ แล้วแบบมันซึมไปในผิวแล้วแบบมัน feeling เหมือน oil เหมือนกันนะทุกคน เนี่ย พอเราทาแล้วมันแบบ feeling เหมือน oil เหมือนกัน ตอนนี้เริ่มซึมหมดแล้ว แต่ว่ายังมีความแบบเงาเงาที่ผิวอยู่เห็นปะทุกคน นี่ แต่ว่ามันไม่มีความหนึบใดๆแล้วนะทุกคน ไม่มีเลย ความหนึบอะไรไม่มีแล้ว นี่ แห้งไปกับผิวเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่ายังรู้สึกถึงความชุ่มชื่นอยู่นะคะ นี่ พอลูบไล้ไปที่ผิวก็จะรู้สึกว่านุ่มๆนะ ถือว่าโอเคเลยนะทุกคน เราชอบนะทุกคน เราก็เลยอยากแนะนำ นี่ประมาณนี้ แล้วก็หอมอ่อนๆด้วยนะคะ นี่ ก็ใครสนใจก็ลองไปเล่นกันดูนะทุกคน ไปลองเนื้อ เพราะว่าจริงๆแล้วเขามีผลิตภัณฑ์ที่มันเป็นแบบของเขาอะหลายยี่ห้อมากๆ ไม่ได้หมายถึงหลายยี่ห้อ หลายรุ่นมากๆ เดี๋ยวเราเอาให้ดู นี่นะคะ มีทั้งแบบหลอดแบบนี้ เห็นไหม เป็นสำหรับสาวๆที่ hydrating นะคะ ผิวแห้งเนาะ แล้วก็มี daily sunscreen นะคะ ก็คือใช้ได้ทุกวันนะคะ นี่ตอนนี้กำลังเซลล์ นี่ แล้วก็มีรุ่นนี้ค่ะ เป็น fluid นะคะ ส่วนรุ่นที่เรารีวิวนี่จะเป็นรุ่นที่เป็นเซรั่มนะคะ ต่อไปอันนี้ก็จะเป็นรุ่น อันนี้เป็นลิปบาล์ม ลิปบาล์มกันแดดเนาะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น mist นะคะ เป็นสเปรย์ นี่ แล้วก็ยังมี hand cream ด้วยนะคะ เป็น hand and body นะคะ แล้วก็ตัวนี้น่าสนใจนะคะ เป็น glow เป็น เหมือนพอทาไปแล้วมันจะมีความ glow ที่ผิว มีความแบบสว่างอะไรเงี้ยนะคะ น่าสนใจมากนะสำหรับตัวนี้นะคะ ก็ประมาณนี้น่าจะหมดแล้วล่ะ ไม่มีอะไรละ ที่เหลือก็จะเป็นแบบเหมือนกันนะคะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะ ไปลองเล่นกันดูนะคะ เพราะว่าถามว่ามันดีไหม แน่นอนมันดีมากๆ แล้วก็อยากให้ทุกคนได้ลองใช้เนาะ โอเค งั้นเดี๋ยวก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ Ultra Violette SPF 50 นะคะสำหรับใครที่สนใจเรื่องของกันแดดนะคะ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะมีกระแสดีนะคะ แล้วก็น่าสนใจมากๆเลยค่ะ ไปลองเล่นกันดูที่ Sephora Thailand ค่ะ โอเค ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ พูดคุยกันได้เลยนะคะในคอมเมนต์ แล้วก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ วันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ